สวัสดีค่ะ
เลย
นี่คือช่องแม่ติ๋มบ้านสวนนะคะ
แม่นมากเลย
มื้อนี้แม่ติ๋มบ้านสวนจะพามาชมเที่ยวชมวัดศิริพรอำไพพงษ์นะคะ
แม่นมากเลย
ถามยายไปไงเด้อ
ถามมึง
ยายบัดศิริพรเพิ่นอยู่บ่จ้ะ
เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปงานศพกรุงเทพค่ะ
โอ้ยมาบ่
อ๋อมาไม่
เพิ่นไปกะทันหัน
พอเพิ่น
เจอ
หมู่หมู่บ้าน
โอ้ยก็เป็นมาเมื่อวานนี่
มองนี้และรถแล่นออกได้ว่าจ่าตรงนี้
หาได้ค่ะ
โอ้ทางทางที่ว่าทางออก
ทางออกได้ก็ลัดกันคือเก่าทาง
แล่นแล่นแล่นออกกัน
พญานาค
กันที่เพิ่นเฮ็ดสะพานเขามาเลยมันบ่
ฮะ
แล่นแล่นออกได้มันบ่มองคุณ
เนี่ย
ไปทางพญานาคแต่ว่าประตูโค้งก็ไปลัดกันทางเดียว
มองคุณ เออ โอ้ออกคุณเลย
แต่ก็ขี่ออกได้จ้ะโอ
อ๋อ
ถ้าไปทางนี้มันก็สิเข้าที่บุญรัก
้ อืม
เด้
แต่ทางหนองหานก็ได้
วันนี้ศิริพรไม่อยู่นะคะเพื่อนๆ
สวัสดีจ้าทั้งหกดวงตานะคะมาชมกัน
โอ้ยเสียดายจังเลย คันเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่นี่แม่นบ่ค่ะคันเพิ่นบ่ได้ไปไส อืมเพื่อนๆจ๋าวันนี้นักร้องไม่อยู่นะคะพาเพื่อนๆมาที่วัดศิริพรอำไพพงษ์นะคะมื้อนี้ นักร้องชื่อดังนะคะโบรักสีดำนะคะร้องเพลงดังวันนี้คือวัดของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่คือวัดของ เอ่อ ศิริพรอำไพพงษ์นะคะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ค่ะเพิ่น เพิ่นไป งานสีดำที่กทมนะคะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบนะคะที่เฮายังบ่ได้เข้าไปเนาะค่ะ นี่เฮายังบ่ได้เข้าไป
อันนี้เป็นทางเขา
เป็นองค์พญานาคองค์ใหญ่นะคะนี่คือบริเวณ ที่เพิ่นอยู่นะคะ นี่นี่คือบริเวณโดยรอบนะคะ ก็การเฮาเข้ามาแล้วเฮาก็เมื่อกี้เนี่ยก็มาขอพรนะคะอธิษฐานนะคะผู้ใดต้องการอธิษฐานอิหยังก็ โยนเหรียญเนาะค่ะเนาะกันต้องการอิหยังอธิษฐานเราก็โยนเหรียญขึ้นเทิงบาตรนะคะเนาะ
นี่คือทางเข้า อ้ำ ผู้บอกไปโตนะ เอาน้องอ่อมละบอกว่าเปิดโทรศัพท์ให้หน่อย บอกเปิดโทรศัพท์ให้แน่
นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะคะเฮายังบ่ได้เข้าไปนะคะ
เปิดไฟให้หน่อยอยู่ในห้อง
นี่คือองค์ปู่
สองเครื่อง
นาค จุลมินนะคะจุล
พอ
จุลมินจุลลินนคราชนะคะ
ทั้งหกดวงตาจ้า
ปูแต่ละปูมันก็มีชื่อฉายาของมันเนาะค่ะเนาะ นี่คือองค์ใหญ่นะคะพญานาคองค์ใหญ่ นี่ บรรยากาศเงียบนะคะตอนนี้ นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มา สวยงามนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ติ๋มก็จะ พาเข้าไปข้างในนะคะเนาะ
ไปห้องยางลงไปกัน
ไปเดินเข้าไปข้างในกันจ้า
แล้วค่อยๆเดินตามนะคะ
เดี๋ยวแม่ติ๋มจะพาเดินเข้าไปข้างในกันนะคะ
อ่า ค่ะไปชมด้วยกัน
สวยงามนะคะ
ค่อยๆเดินข้างบนสวยบ่ค่ะพี่น้องคะ เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่านดูซิสวยงามมาก
สวยงามไหมคะ แล้วก็จะเป็นองค์พญานาคนะคะ
อันนั้นเป็นข้างบนนะคะอันนี้มาลงไปข้างล่างโอ้ยข้างล่างไป
ทั้งสองข้างนะคะพญานาคองค์สีทองกับพญานาคดำนะคะองค์สีดำ ซ้ายขวา
มันพญานาคสองตัวเนี่ยฝันตั้งแต่ที่แรก
อืม
ว่าข้างหนึ่งสีทองข้างหนึ่งสี
พญานาคสีทองค่ะมีสีทองค่ะมีดำ
อืม
องค์ดำกับองค์ทอง
องค์ดำกับองค์ทองนะคะเพื่อนๆเห็นบ่
งามอ่ะไป
นี่คือทางที่จะลงไปวัดนะคะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ลงมาทำบุญด้วยกันนะคะ
ไม่ไปจะพาเดินนะคะคุณผู้ชม พาเดินนะคะ
ก่อนที่จะลงไปตะกี้เพื่อนๆมีหลังคาเด้คนยางมากจะเปียกบ่
ข้าวดวงตานะคะสวัสดีจ้า
แต่ตอนนี้ก็ทำโครงนะคะทำโครงหลังคา
สวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนจ้า งานก็ไปนะคะ
สวยงามไหมคะ
เดินออกไปเรื่อยๆ ใครก็มาแล้วทักทายได้นะคะเพื่อนๆ
เสียดายจังนะคะนักร้องไม่อยู่นะคะวันนี้ศิริพรอำไพพงษ์ไม่อยู่ค่ะ
ช่วงนี้จะเป็นคนบ่หลายก็อยู่ห้องมา
อืม
ถ้ามันคนหลายนี่
อืม
ไม่รู้จะเดินไปตรงไหนเนาะ
จัดสวยงามนะคะ ประดับประดาด้วยดอกไม้ดอกไม้ประดับนะคะไม้
จ้าคุณภาษาอังกฤษนะผม ภาษาอังกฤษจ้าสวัสดีจ้า ทางก็สิเป็นน้ำเด้อจ้า
ตกแต่งสวยงามนะคะก่อนกลางคืนก็เปิดไฟสวยมากนะคะ
น้ำจ้าน้ำจ้าจ้า
นี่คือองค์พญานาคที่อยู่ข้างๆยาวมากเลยค่ะ
ขอบคุณที่เข้ามาชมนะคะเพื่อนๆ เข้ามาชมด้วยกันจ้า
นี่องค์
ใจบุญสวนพามาชมวัด
อันนี้เราไปด้านหลังนะคะ
สิริพรอำไพพงษ์ด้วยจ้าเด้อ
บรรยากาศเงียบเลยค่ะ เพิ่นได้ถอด
บ่ฝากบ่ มากันสิฝาก
บรรยากาศสวยนะคะ สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ ถอดรองเท้านะต้องถอดรองเท้านี่มาหอดนี่ เดี๋ยวแม่ติ๋มจะพาเดินไปไหม ไป เดินเข้ามา นี่คือองค์พระประธานนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปดูข้างหน้า ชมบรรยากาศ
ดอกไม้ก็แล้วแต่ศรัทธานะคะ
บูชาดอกไม้อยู่ตรงไหนคะ
แล้วแต่ศรัทธาค่ะ
บรรยากาศสวยมากเลยนะคะเสียดายเดี๋ยวว่านักร้องมาอยู่นะคะวันนี้
ไปไปเจอ
นักร้องไม่อยู่
ไปงานอัน
มันไปงานไหนค่ะ
คนตายอยู่กรุงเทพผู้ใดผู้ตาย
โอ้
มันแรงว่ากันดีๆมันห้องเจ้าห้องกรุงเทพไปเรื่อยมันถึงรถเครื่องไปพวกที่รถ
เออขึ้นเครื่องไปฮอดเทียบแล้วติ
เอ้า
เสียดายเด้อยากมาพอ
ว่างได้ผมว่าเขาก็เขาก็หัวใช่เขาก็โทรมาบอกนะ
เป็นพี่สาวเราบ่จ้ะ
ว่า
อืมเป็นพี่สาวของศิริพรนะคะอำไพพงษ์ไม่ศิริพรไม่อยู่ค่ะ
ไม่เป็นไรเลย
ทุ่งฝนค่ะ
โอ้ย เป็นแม่ก่อยเถอะ
หืม
เป็นแม่ก่อย
บ้านแม่ดิ
ได้ไหม
ฮะ
โยนไหม
เจ้
ไอ้โยนพวก
อ๋อ
ตายแล้วเหรอวะ
โอ้โอ้คนละโยคนละโย บรรยากาศสวยงามมากนะคะวัดสวยมากเลยถ้าเพิ่นเพิ่นอยู่เพิ่นก็จะอยู่นี่อยู่วัดจ้ะ
อยู่วัดปีอยู่วัดมือ
เต้เพิ่นเพิ่นนอนนี่บ่ค่ะนี่หรือว่า
แต่ว่านอนแต่ที่ว่ากันนอนอยู่
อืม
นอนแต่ตั้งคืนน้ำนองนะ
อืม
ถ้ามีชื่อเสียงตั้งคืนไปตั้งแต่นานๆละ
เออเจนเสียงคือกันเนาะเป็นน้องอีหลีเลยบ่ค่ะไหนน้องแท้ๆเลยบ่
น้องติดกันก็มัน
อื
เป็นน้อง
ม
ติดกันก็มัน
แม่นแม่นเพิ่นเกิดอันอันศูนย์ศูนย์แปดบ่ค่ะ
เออเออเออ
เธอเพิ่นเพิ่นเป็นพี่สาวของศิริพรนั่นติดผู้ติดกันเลย
ที่
ตอนไม่ได้ตายมันอยู่กรุงเทพมันฝากเงินมาหมื่นห้ากับเป็นเจ้าภาพที่สามมือกูด่า
ไป
เนี่ยไม่ได้ตายนะ
แม่นผู้ใดแม่
เป็นชีล่า มันเป็นแม่ชีที่เป็นบวช
อ๋อแม่ชีอืม
เพิ่นมาปัวพี่บนพี่บนมือเนี่ยเขามาดับหน้าซอยหลาน
อืมใครเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิอยู่นี่
แม่
ที่
อืมเพิ่นเลยไปเพิ่นขึ้นเครื่องไปฮอดกรุงเทพข้าวเดียวฮอดแล้วว่าซั่น
ไปยุ่งเทพ
วันนี้ไม่เจอ
ยุ่งเทพได้ยิ่งเป่าไปยุ่งหัวแรงเป่าอยู่หัวกับหัวกับจุกกว่าเขาโทรมาบอกเขาเป่าไปนะ
เออ
โอ้ย
เสียดายบ่พอเพิ่นเนาะว่าสิมาถ่ายรูปกับเพิ่น
ตายเบิดมือค่ะแต่มันอยู่
ที่มันเสียดายมื้อใดเพิ่นสิมาบ่มื้อใดที่บ่ได้มาอะไรเงี้ย คุยกับอืม
แต่ว่าคน